จังหวัดเพชรบุรี ตามนโยบายของพลตำรวจตรีกิติ สุขุมภักดิ์ ผู้บังคับการภาคจังหวัดเพชรบุรีให้ตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี จัดทำโครงการตำรวจเพชรบุรีสีขาว ตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะของตำรวจทุกนาย เพื่อความโปร่งใสและสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา กองกำกับการสืบสวนภาคจังหวัดเพชรบุรี พันตำรวจเอกพงษ์ศิริ เก่งนอก ผู้กำกับสืบสวนภาคจังหวัดเพชรบุรี ได้เรียกกำลังพลข้าราชการตำรวจทุกนาย ในสภ.ของตนมาดำเนินการตรวจสอบหาสารเสพติดในปัสสาวะ ตามโครงการตำรวจเพชรบุรีสีขาว ผลการตรวจทุกนายไม่พบสารเสพติดในร่างกายแต่อย่างใด และเดินหน้าตรวจฉี่ต่อเนื่องตามนโยบายของพลตำรวจตรีกิติ สุขุมภักดิ์ ผบก.ภาคจังหวัดเพชรบุรีให้ทุกสถานีตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี จัดทำโครงการตำรวจเพชรบุรีสีขาว ตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะตำรวจทุกนายเพื่อความโปร่งใส และสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน วันที่ 4 ธันวาคม 2567 สภ.บ้านแหลม สภ.ชะอำ สภ.ไร่สะท้อน และตำรวจฝ่ายอำนวยการภาคจังหวัดเพชรบุรี โดยรองผู้บังคับการพร้อมหัวหน้าสถานี ได้เรียกกำลังพลข้าราชการตำรวจทุกนายในสภ.ของตน มาดำเนินการตรวจสอบหาสารเสพติดในปัสสาวะตามโครงการตำรวจเพชรบุรีสีขาว ผลการตรวจทุกนายไม่พบสารเสพติดในร่างกายแต่อย่างใด ข้อมูลภาพข่าวศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน 191 จังหวัดเพชรบุรี ภูวนัทแสงงาม PP News Thailand รายงาน สวัสดีครับ ขายที่ดินแปลงนี้โฉนดครุฑแดง 9 ไร่ 3 งาน 31 ตารางวา เหมาะสำหรับทำการเกษตร ปลูกข้าวหรือทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ก็ได้ ที่ตรงนี้ติดกับฝายน้ำที่มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี และห่างจากถนนราดยางถนนดำเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้นครับ
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย 3 ชั้น ขนาด 428 ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ 200 คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน 16 ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง 13 ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า 3% สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม